สวัสดีครับ อัปเดตกิจกรรมกระต่ายเด้งดึงนะ ตัวกิจกรรมนะครับ ก็อยู่ที่จำกัดเวลาในการเล่นนะครับ แล้วก็กระต่ายนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูที่กิจกรรมกันก่อนนะ ก็จะมีการรับไอเทมนะครับ ก็เป็นไอเทมเสริมที่ทำให้ตัวคะแนนนะครับได้เยอะขึ้นนะครับ เป็นการล็อกอินนะครับ ทั้งหมด 7 วันนะ ตัวกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ จนถึงวันที่ 29 นะ แล้วก็เล่นได้ 7 วันนะครับ เล่นได้ถึงวันที่ 28 นะ เข้าไปดูที่กิจกรรมกันครับ 1 วันครับ เราสามารถเล่นได้วันละ 5 รอบนะ ก็ไอเทมนะครับ กระต่ายโดดยากนะ ก็เป็นการเพิ่มจำนวนในการกระโดดนะ กระต่ายพุ่งออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการแยกเป็น 2 ตัวนะ สุดท้ายครับ กระต่ายยักษ์ก็จะทำให้กระต่ายปกตินะครับ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แบ่งเป็น 2 ทีมนะของผมนะครับ อยู่ค่ายสีม่วงนะครับแต้มเพชรอีกแล้วเหรอรอบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รางวัลของการชนะค่ายนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ฉลามทองนะ ทอง เห็นอัปเกรดฝูงนะครับ แล้วก็หยกหลงเสน่ห์ ก็ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ แต่ได้น้อยกว่านิดนึง ต่อไปครับเป็นคะแนนเป้าหมายนะ น่าจะเก็บไม่ถึง 10,000 นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เพชรในการเล่นนะครับ ก็รางวัลตามนี้เลยนะ ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ต่อไปครับร้านค้านะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ก็หลักๆเลยนะ ส่วนตัวครับ ถ้าอยากได้พวกสลามไว้อัปเกรดเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ แอปเปิลครับแลกเศษสัตว์ขี่นะ มีอะไรอีกครับ หยกหลงเสน่ห์ครับ อันนี้ก็ไว้ออฟนะครับ ออฟเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ ของอุปกรณ์นะครับ ตราม่วงนะ อันนี้ก็ใช้เยอะมากนะครับ 1 ตัวนะ ใช้ 500,000 เลยนะ ในการฝึกฝนนะครับ หรือเอาไปทำนักขับขี่นะครับ เพื่อเพิ่มป้องกันสัตว์ขี่นะครับ หรือจะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงระดับตำนานนะ ก็ข้างในนะครับ ก็จะมีปราดนกฮูก มังกรพระสุธา บิดสโนควีน แมวซุกซน หมูทองคำ และนาจานะ ก็ส่วนตัวครับเชียร์มังกรพระสุธานะ น้องๆแต่พูดปรึกษานะครับ เราก็มีเหรียญอยู่ 456 เหรียญนะ ไม่พอในการแลกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็สำหรับอาวุธในการเล่นนะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่ อันนี้ผมแนะนำเลยครับ ผู้เล่นมือใหม่นะอาวุธชิ้นนี้นะครับ ยิ่งเลเวล 60 ขึ้นไปนะครับ ชิ้นนี้ก็ตอบโจทย์มากนะ อาจจะเป็นชุดแพทย์หรือมีดหมอก็ได้นะครับ มีดหมอ นี่มีดหมอครับ เพราะว่าเริ่มต้นนะครับ มีมุมที่ 10 องศานะครับ ไม่ต้องอัปเกรดจากไหนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากเล่นอาวุธอื่นๆนะ ผมแนะนำครับ เป็นแมวครับ สำหรับผู้เล่นที่อัปเกรดมุมและการเดินจากกิลจนเลเวลตันนะ ทำไมต้องเป็นแมวครับอยู่ในเอ่ยแมวครับ มุม 15 ถึง 55 ครับ เมื่ออัพมุมตันนะครับที่กิล ก็จะเป็น 10 ถึง 60 นะครับ ดังนั้นครับ มันจะเล่นง่ายมากๆ แล้วก็ได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ ก็ถ้าอยากเล่นมุม 10 นะครับ อันนี้แนะนำนะ ผู้เล่นมือใหม่อ่ะ ชุดแพทย์ครับ หรือมีดหมอนะ อันนี้ก็ หาได้จากตรงนี้เลยครับโหมดแล้วก็ร้านค้า arena นะครับ หน้านี้เปิดก็ต่อเมื่อเลเวล60นะครับกล่องนี้เลยครับกล่องพวกเนี้ยกล่องสีฟ้าหรือสีขาวนะครับกล่องพวกนี้ลงไปเลยครับก็มีโอกาสได้ครับมีดหมอนะเดี๋ยวผมเล่นมุม10ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมเล่นมุม10ให้ดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงครับก็มุม10นะครับเป็นการเล่นง่ายๆนะในส่วนนี้ครับเราใช้เพชรนะครับในการเพิ่ม เหรียญในการได้แต่ละรอบนะครับอาจจะเป็นคูณ1คูณ2ครับใช้200เพชรคูณ3ครับใช้398เพชรนะคูณ2ครับเนี่ยครับจะได้คะแนนรวมเป็น2เท่าและได้รับทักษะกระโดดยากนะครับ ต่อไปครับคูณ3จะได้รับคะแนน3เท่านะครับ และได้รับทักษะกระโดดให้หนัก กระต่าย2ตัวเดินนะครับ สามารถซื้อ ไอเทมต่อสู้ได้ครับ ก็ราคา30เพชรนะอันนี้27เพชรนะครับแล้วก็อันนี้33เพชรนะส่วนตัว เล่นแบบปกตินะครับไม่ต้องใช้คูณใช้ไอเทมอะไรนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับมุม10นะ มุม10นะครับเป็นการเล่นมุมที่โคตรง่ายแล้วก็ได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมต้องเป็นมุม10นะ อันนี้สำหรับผู้เล่นที่ขี้เกียจนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีตัวเลขอยู่นะให้เล่นโหมดลากยิงนะครับมุมครับแล้วก็พลังนะพลัง27นะ เรามาดูกันครับว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะ เราไม่ต้องเล่นมุมสูงๆนะให้มันยากนะ นี่ครับเห็นไหม ก็ในแต่ละรอบนะครับเราสามารถเล่นได้5 turn นะแครอท1อันนะครับเท่ากับ3แต้มนะ เห็นไหมครับเล่นง่ายๆครับไม่ต้องไป วัดมุมอะไรมากมายนะครับถ้าเราเล่นมุมแบบนี้นะเนี่ยไม่ได้สุดแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าแบบสุดข้างล่างนะครับหรือบนสุดแบบนี้นะยิงแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะเพี้ยนค่อนข้างสูงนะ เห็นไหมครับ ก็4รอบนะครับเราได้99แต้มนะ turn ที่5นะครับก็ turn สุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่เดินนะครับก็เล่นมุม10 27เหมือนกันนะแต่ถ้าเดินนะครับอย่างผมเดินสุดนะครับ ก็เป็น10ลากขึ้นนิดนึง ทันไหมวะ10 47นะครับ ก็ได้126เหรียญนะ ก็ได้126แต้มนะครับก็ออกนะอันนี้เราเล่นให้ดูเฉยๆนะครับเราจะเล่นมุมนะครับ60 48นะแล้วก็10 27เรามาดูกันครับว่าเราจะได้เหรียญเยอะขนาดไหนนะ ก็จะใช้คูณ1เหมือนเดิมนะครับ รอบแรกครับเราเล่นมุม60 48นะ มุม60ครับแรง48 Turn แรกนะครับเราได้แครอท10 อันนะ turn ที่ 2 10 27 นะครับ ได้มาอีก 8 อันนะครับ turn ที่ 3 ครับเล่นมุม 60 48 นะ ได้เพิ่มมาอีก 9 อันนะครับ ตอนนี้แต้มก็เป็น 81 แล้วนะ turn ที่ 4 ครับ ก็เป็น 10 27 นะครับรอบนี้เราจะได้ 10 อันนะ เห็นไหมครับ ได้แต้มมา 111 แล้วนะ รอบสุดท้ายครับก็เหมือนเดิมนะแล้วก็ลากขึ้นนิดนึงเล่นมุม 10 47 นะ ก็ได้แต้มทั้งหมดนะครับ138 นะ ก็ส่วนในการแลกไอเทมนะอันนี้ก็แนะนำจริงๆนะ สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการอัปเกรดให้ตัวละครเรานะครับเก่งขึ้นนะส่วนฝึกฝนนักขี่นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะมากต่อไปครับวิกฤตอันนี้นะครับหายากนะแล้วก็ใช้จำนวนค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับก็แนะนำนะไอเทมจิปาถะที่เราใช้ประจำอ่ะก็แลกไปเลยนะครับพวกทองพวกอะไรก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแนะนำนะครับผมลืมบอกไปสัตว์ขี่นะครับก็ถอดออกก็ได้นะก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ